สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกรอบนะคะ วิดีโอชุดที่แล้วนะคะ เราพูดถึงเรื่องการทำประโยคปฏิเสธนะคะ การทำประโยคบอกเล่า แล้วก็การทำประโยคบอกเล่าให้เป็นประโยคปฏิเสธนะคะ ทีนี้เราจะมาดูว่าถ้าเราจะทำให้เป็นประโยคคำถามเนี่ย เราจะทำอย่างไรนะคะ โอเคค่ะ เทปชุดที่แล้วยกตัวอย่างของฉันอ่านหนังสือใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้ก็ขอยกตัวอย่างของฉันอ่านหนังสือ ใช้ตัวเดิมนะคะ จะได้เห็นได้ง่ายๆนะคะ โอเคเรามาดูประโยคบอกเล่านะคะ ของฉันอ่านหนังสือก็คือ นะคะ Jag läser en bok นะคะ ปฏิเสธคือ Jag läser inte en bok นะคะ ทีนี้จะทำเป็นประโยคคำถามจะทำยังไงเอ่ย ในภาษาสวีดิชนะคะ ถ้าในประโยค ปกติเนี่ยในประโยคก็จะมีคำกริยาใช่ไหมคะ ในภาษาสวีดิชถ้าต้องการทำประโยคนี้ให้เป็นประโยคคำถามทำได้โดยการย้ายคำกริยานะคะ มาไว้หน้าประโยค นะคะ แค่นี้จบ ง่ายเนาะ ย้ายมาไว้หน้าประโยคแค่นี้เอง ง่ายเนาะ ดังนั้นถ้าจะทำเป็นคำถามประโยคนี้นะคะ ก็จะต้องบอกว่า Läser jag en bok ประโยคคำถามสิ่งที่ต้องมีคือ frågetecken นะคะ หรือว่าภาษาอังกฤษก็คือ question mark นะคะ question mark นะคะ หรือก็คือเครื่องหมายคำถามนั่นเอง Läser jag en bok อันนี้อาจจะฟังประโยคอาจจะงงนิดนึงนะ เพราะว่าถามว่าฉันอ่านหนังสือเหรอ แต่ว่าถ้าสมมติว่าตอบอย่างนี้อาจจะตรงนี้อาจจะเปลี่ยนเป็น du นะคะ Läser du en bok คุณอ่านหนังสือเหรอ แต่ว่านี้อยากให้เห็นก่อนนะคะว่าตำแหน่งมันวางไว้ตรงไหนนะคะ ดังนั้น สรุปง่ายๆอีกหนึ่งรอบอย่างง่ายอย่างง่ายเลยนะคะ ก็คือถ้าจะทำประโยคให้เป็นประโยคคำถาม นะคะ ต้องเอาคำกริยาในประโยคขึ้นหน้าค่ะ แค่นั้นจบ punkt เรียบร้อยจบนะคะ โอเค Läser jag en bok แล้วก็ต้องมีเครื่องหมายคำถามนะคะ เพื่อจะทำให้ประโยคนั้นเป็นประโยคคำถามค่ะ งงไหมหวังว่าไม่งงเนาะนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนิดนึง หมดแล้วใช่ไหมเดี๋ยวขออีกสักนิดนึง ถ้ามีคนถามประโยคนี้กับเรา เราจะตอบว่าอะไร เราจะตอบว่าอะไรนะคะ ในกรณีที่เอาคำกริยาขึ้นต้น เพื่อเป็นการถามว่าทำอันนี้ใช่ไหมทำอันนั้นใช่ไหม เวลาเราจะตอบนะคะ เราจะตอบได้สองอย่างก็คือ ja Eller nej นะคะ ตรงนี้นะคะจะตอบว่า ja eller nej นะคะเพราะว่าตรงนี้เป็น verb กริยาแท้นะคะเป็นกริยาแท้คือกริยาที่เราพูดออกมาแล้วเขารู้ว่าเราทำอะไร läsa อ่านก็คือมันพูดแล้วว่าอ่านแล้วก็รู้ว่าอ๋อเราอ่านนะคะดังนั้นเวลาตอบคำถามก็ถ้าเพื่อเทียบกับภาษาอังกฤษได้ประโยคนี้เขาจะเรียกว่าประโยค yes no question นะคะก็คือว่าคุณอ่านหนังสือคุณอ่านหนังสือใช่ไหม นะคะคุณกินข้าวใช่ไหม คุณไปโรงเรียนใช่ไหมนะคะดังนั้นเนี่ย คำตอบเนี่ย ของประโยคนี้เนี่ยจะตอบได้สองอย่างก็คือ ja eller nej นะคะเพราะที่ต้องพูดตรงนี้ขึ้นมาเพราะว่ามันจะมีในข้อสอบนะบางทีสมมุติเขาบอกว่า จงจับคู่ประโยคนะคะแล้วมีฝั่งขวาเป็นคำถามฝั่งซ้ายเป็นคำตอบดังนั้นถ้าสมมติว่าเขาถามว่าประโยคนี้ควรจะตอบว่ายังไง ตาเรานะคะต้องสืบหาก่อนเลยว่าคำตอบมันจะต้องขึ้นด้วย ja eller nej นะคะ เข้าใจไหมเอ่ยมันจะไม่ได้ขึ้นต้นด้วยว่า det är inte หรือไม่ได้ขึ้นต้นด้วยว่า jag läser inte นะคะมันจะขึ้นต้นด้วยว่า ja eller nej ในกรณีที่ เป็นประโยคคำถามที่ขึ้นด้วยคำกริยานะคะ พอเข้าใจไหมถ้าไม่เข้าใจก็คงต้อง replay กลับไปดูอีกหนึ่งรอบนะคะโอเคค่ะ ทีนี้เรามาดูกันว่า อันที่จริงเนี่ยคำกริยามันก็มีหลายอย่างใช่ไหมคะก็เหมือนกับคำกริยาในภาษาอังกฤษเหมือนกันที่มันจะมีทั้งกริยาแท้กริยาช่วยนะคะหรือว่าคำกริยาที่ ต้องการการมารับหรืออะไรพวกนั้นนะคะเรามาดูประโยค สักสองประโยคนี้ดูนะคะ ประโยคแรกค่ะ Jag äter mat ฉันกินอาหารนะคะกับ Jag är sjuk นะคะฉันป่วย นะคะ ฉันป่วยกับฉันกินอาหารนะคะและอีกประโยคหนึ่ง Jag vill ha en bil นี่ค่ะ ฉันอยากได้รถ ฉันอยากได้รถหนึ่งคัน I want a car ฉันอยากได้รถนะคะประโยคนี้ äta กริยาตัวนี้เป็นกริยาแท้นะคะเป็นกริยาแท้ก็คือเป็นกริยาที่พอเราพูดออกไปเนี่ยเขารู้ว่าเรากินใช่ไหมตรงนี้เป็นกริยาแท้นะคะ นี่ค่ะตัวนี้ ก็เป็นกริยาแท้เหมือนกันนะแต่เป็นกริยาแท้ที่ต้องการกรรมมารับ เพราะว่าถ้าเราว่าฉันเป็นหรือฉันเป็นอะไร ฉันป่วย ใช่ไหมคะ ฉันป่วย นะคะเพราะว่าถ้าสมมติว่าคำว่าป่วยเนี่ยก็คือภาษาไทยมันพูดง่ายๆว่าเราพูดว่าฉันป่วยมันก็รู้ใช่ไหมแต่ภาษาอังกฤษก็คือ I am sick I am sick นะคะถ้าเทียบกับประโยคนี้ดังนั้นเนี่ยไอ้ตัว är เนี่ยก็อาจจะเทียบได้กับ verb to be ภาษาอังกฤษนะ ส่วนคำนี้ เป็นคำกริยาช่วยนะคะเป็นคำกริยาช่วยค่ะ เป็นคำกริยาช่วยที่แปลว่าต้องการหรือว่าอยาก นะคะคำกริยาช่วย ทีนี้มันจะรู้ได้ยังไงว่าคำไหนเป็นคำกริยาแท้กริยาช่วยนะคะลองมาดูกัน Jag vill jag vill jag vill ha en bil นะคะ คำกริยาช่วยตัวนี้มันจะตามมาด้วย verb อีกตัวหนึ่งข้างหลังนี่ค่ะเห็นไหม ha ตัวนี้เป็น verb นะในประโยคนี้มีลองมาดูประโยคนี้อย่างเดียวประโยคนี้นะคะมีคำกริยาอยู่สองตัว ก็คือ vill ที่แปลว่าต้องการหรืออยาก ha ที่แปลว่ามี นะคะ ฉันอยากจะมีรถหรือว่าฉันอยากได้รถฉันอยากจะมีรถใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเทียบเป็นภาษาอังกฤษก็คือ I want to have a car นะคะ I want to have a car ลองมาดูตรงนี้ตัวนี้มีอยู่สองกริยานะคะก็คือกริยาช่วยแล้วก็กริยาแท้นะคะ เห็นไหมเอ่ยดังนั้นในประโยคหนึ่งประโยคสามารถมีกริยาได้มากกว่าหนึ่งตัว นะคะก็ต้องดูให้ออก ทีนี้ขออนุญาตนิดนึง ที่จะพูดเรื่องของกริยาแท้แค่เกริ่นๆก่อนนะเพราะว่าอาจจะเจอในหนังสือ ตอนที่เริ่มเรียนนะคะตอนที่สำหรับคนที่เริ่มเรียนนะ Jag vill ha en bil คำว่า ตัวกริยาตัวที่สองที่ตามหลังกริยาช่วยนะคะคำกริยาตัวเนี้ยต้องเป็น เขาเรียกอะไรอะ huvudverb ต้องเป็น verb ที่ ไม่ได้บอกก็เป็น verb เขาเรียกอะไรรากศัพท์เหรอต้องเป็นคำกริยาที่เป็นรากของมันเท่านั้นนะ งงใช่ไหมอาจจะยากนิดนึงนะถ้าใครสนใจตรงนี้น่าจะไปอ่านเตรียมไว้ก่อนนะคะแล้วลองมาฟังตัวเองพูดอีกทีหนึ่งแล้วอาจจะเข้าใจมากขึ้นโอเคยกตัวอย่างเช่นคำว่า han vill äta mat เขาอยากกินอาหารเขาอยากกินอาหารนะ han vill äta mat นะคะปกติเนี่ย เขากินอาหารใช่ไหมเขากินอาหารว่ายังไงเขากินอาหารว่า han äter mat ใช่ไหมคะก็คือบอกเฉยๆว่าเขากินอาหารแต่ตรงนี้บอกว่าเขาอยากจะกินอาหารเขาอยากกินอาหารนะคะสังเกตนะ äta ตัวนี้เป็นคำกริยาที่แสดงความเป็นปัจจุบันนะคะ ที่แสดงความเป็นปัจจุบัน แต่ถ้าเมื่อไหร่ในประโยคมีกริยาช่วยเข้ามาช่วย กริยาที่ตามมาหลังคำกริยาช่วยจะต้องเป็น huvudverb เสมอก็คือคำว่า äta เนี่ยเป็น huvudverb ก็คือในภาษาสวีดิชเนี่ยจะมี verb หลายกลุ่มมากๆคือจะมีคำกริยาหลายกลุ่มมากอันนี้คนที่กำลังเริ่มเรียนคุณครูอาจจะบอกมาแล้วก็ได้แต่สำหรับคนที่ยังไม่ได้เริ่มเรียนนะคะลอง อ่านในหนังสือดูนะเขาจะแบ่งไว้เลยว่า huvudverb infinitive present futurum อะไรมากมายนะคะดังนั้นเนี่ยตรงนี้ถ้าอยากรู้ลึกเนี่ยต้องไปอ่านในหนังสือควบด้วยนะคะ แล้วจะรู้มากขึ้นโอเคตอนนี้เป็น äta เป็นกริยาปัจจุบัน äter นะคะ äter ตัวนี้นะเป็นกริยาปัจจุบันส่วน äta ตรงนี้นะคะ äta ตัวนี้เป็นรากคำอะค่ะ รากคำกริยานะคะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามในประโยคไหนที่มี กริยาเข้ามาช่วย ตัวรากคำกริยาเนี่ย ก็จะต้องกริยาที่ตามมาต้องใช้เป็นตัวรูปของรากคำนะส่วนใครอยากรู้ว่ากริยาช่วยมีอะไรบ้าง swedish4thai.com ค่ะ